สวัสดีครับ ผมจ่าเศกมันเกิดมาเพื่อพี่นะครับ วันนี้เรามี CZ 75B นะครับ ตัว Full Size นะครับ มา ปรับสภาพผิวใหม่ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะฮะ ที่เฟรมเนี่ยด้ามเนี่ยเป็นสนิมหมดแล้วนะครับ ทั้งที่ อะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้ก็ เป็นสนิมหมดแล้ว ผุหมดแล้วครับ ต้องซ่อมผิวกันยกใหญ่เลย นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะต้องทำเป็นสองสีเหมือนเดิม นะครับ มาดูภายในกันฮะ ถอด คันเลื่อนคันล็อกสไลด์นะครับ แล้วก็ เอาลำกล้องออก เป็นสนิมหมดทุกชิ้นเลย นะครับ ต้องเอา ชุดรถชุด สมอล็อกเข็มออก ต้องกดสมอล็อกเข็มนะครับ กดสมอไว้เพื่อที่จะปลดล็อกให้เข็มแทงชนวน ไหลออกมา แล้วก็ยกสมอล็อกเข็มกับแหนบข้างใน ออกมานะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น สปริงเข็มหรือแหนบเข็มแทงชนวน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ต้องเอาออก ก็คือ ejector นะครับ เดี๋ยวเราต้องหา ชุดเครื่องมือตัวเล็ก นะครับข้างในก็ระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวมันจะหลุด กระเด้งนะครับเนื่องจากมีแหนบยันอยู่ นะครับนี่ เสร็จที่เหลือก็จะเอา ศูนย์ ค่อยเอาศูนย์หลังออกนะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้เป็นเหล็ก นะครับตัวนี้เป็นเหล็ก ทำเดิมเนี่ยทำสีมาแต่ภายนอก นะครับทำสีมาแต่ภายนอกอย่างเดียวเป็นสีซาตินเดี๋ยวเราจะทำสีเดิม นะครับโดยการซ่อมผิว นะครับซ่อมผิวพวกนี้ไปก่อนนะครับ พวกนี้นี่เป็นสนิมหมดแล้ว นะครับส่วนแล้วที่สำคัญคือสนิมกินเนื้อด้วยนะฮะเนี่ยพวกนี้ครับ ข้างในร่องพวกนี้กินหมดแล้ว นะครับ CZ ตัวนี้ทำแต่ภายนอกนะครับข้างในยังไม่ได้ทำมานะครับเดี๋ยวเรา มาแกะดูกันเลย นะครับอันดับแรกเราต้องหาสลัก อะไรมาขัดกับตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอก อีกตัวหนึ่งออกก็คือสลัก เฮาซิ่ง นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกนะครับตัวนี้มันน่าจะใส่ผิดมาเพราะมันโก่งเยอะ พอมันโก่งแบบนี้มันจะใส่แมกกาซีนแล้วเวลาเราปลดแมกกาซีนเนี่ยมันจะไม่ออกเนื่องจากมันโก่งออกมาเนี่ยมันบีบ แมกกาซีนจริงมันจะต้องอยู่ชิดนะครับอยู่ชิดแบบนี้ นะครับเดี๋ยวตอนประกอบ ใหม่เข้าไปนะค่อยตั้งระบบให้เขาไปใหม่ ค่อนข้างที่จะ นั่นทีเดียว นะครับ ตัวนี้เป็นแหนบแผ่นนะฮะ โอ้โห นะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วมันจะมีอะไรต้านเลยนะครับแรงต้าน ของ ทุกอย่างมันก็ไม่มีเราก็จะเอาชุดเสียออกโดยการยก แหนบตัวนี้ออกนะครับยกขึ้นมาแล้วก็ขัดไว้ข้างบน นะครับขัดไว้ข้างบนเพื่อเปิดทางให้เอา ใบเซฟออกได้ นะครับตัวนี้ก็ สนิม กินหมดแล้วนะครับเป็นรูเลย นะครับเนี่ยขรุขระขรุขระเดี๋ยวพอยิงทรายออกเนี่ย จะเห็นมากกว่านี้ประมาณ 3-4 เท่า นะครับหลังจากนั้นเราก็จะ ยกชุดเซียออก นะครับยกชุดเซียโอ้โหข้างในนี้ไม่เคยได้ถอดเลย นะครับเป็นโคลนเลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเขี่ยเอา หัวจรวดนะครับเมื่อกี้ไม่รู้มีใครเถียงกับแหนบสปริง นะครับเอาออกมา หลังจากนั้นเราก็จะเขี่ยเอาสลักล็อก พินนกสับหรือ hammer นะครับหรือ hammer ออกโอ้โห แข็งปักเลย นะครับอาจต้องใช้วิธีเคาะ ให้มันเลื่อนหน่อย โอ้โหไม่เลื่อนให้เลย ถ้าไม่เลื่อนให้แบบนี้โอกาสที่จะถอด อันนี้ค่อนข้างที่จะออกยาก โอเค เรียบร้อยเราทำมันฮะ เมื่อกี้ยังตั้งอยู่นี่เลย
อะไร
ตัวนี้แหละ นะครับออกมาแล้วนะฮะ ออกมาแล้วตัวเล็กๆเนี่ยกัน สลัก hammer ไว้นะครับ โอ้โห นะครับดันไม่ออกเลย นะครับหลังจากนั้นเราก็ยก นะครับยกนกสับหรือ hammer ออก นะครับ หลังจากนั้นโอ้โหเป็นโคลนเลยครับลูกพี่ครับอยู่ข้างใน นู่นเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ
โอ้โห
เป็นโคลนเลยนะครับนี่คือปูนที่ ขาดการ ดูแล เอาใจใส่
ปัญหาคือใครจะไปถอดออกจากตรงนี้ได้
เดี๋ ยวจะเขี่ยออกให้ดูนะฮะ ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน
โอ้โห ปืนฝังดินป่ะเนี่ย
อย่าไปพูดอย่างนั้นปื
มันมีทะเบียนปกตินะคะ
น ทะเบียนปกติปืนใช้งาน นี่ครับออกเป็นก้อนอย่างนี้เลย
ฝุ่น
ไม่ใช่ฝุ่นครับโคลนฮะ
ฝุ่นแล้วก็มันรวมตัวกัน
เขม่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ความศิวิไลนะครับ ร่องรอยของอดีต นะครับมันยังออกไม่หมดนะครับเนี่ยยังเอาออกได้อีก
โอ้โห
ก้อนที่สอง นะครับพอแล้วฮะพอแล้วเดี๋ยว ถ้าเอาออกอีกมันจะออกอีก นะครับ แล้วก็ หยิบแล้วก็ไปทิ้ง ห่อ นะครับ <coughs> เดี๋ยวก็จะมาถอด ชุด ไก นะครับเดี๋ยวเรามาเคาะไก บางทีมันก็อยู่ตรงนี้ครับและบางทีมันก็ไม่รู้ไปไหน <laughs> ยกไปยกมา ยกไปยกมามันก็หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะตอกกันเลยนะฮะ อ๋อ อยู่โน่น เอาไปใส่ตอนไหนไม่รู้ สำหรับการตอกตัวสลักไกเนี่ยต้องหา สวิตช์ทูล ที่เท่ากันนะครับเท่ากับตัวนี้มาตอกถ้าเล็กกว่ามันจะบิ่นนะครับมันก็จะแตกเนี่ยตัวนี้เล็กกว่า นะครับมันก็จะเป็นบุ๋มรูบุ๋มลงไปเลย นะครับถ้าจะใช้ก็ต้องใช้พอดีตัว นะครับพอตอกเอาสลักไกแล้วเราต้องคว่ำลงไว้ฮะ เพราะมันจะมีแหนบคืนไกที่พร้อมที่จะดีดออก นี่เห็นไหมผมกำไว้ตรงนี้มันมาออกทางนี้ นะครับนี่คือสปริงคืนไก นะครับมันพร้อมที่จะดีดได้ทุกเมื่อครับจอมกบฏ ตัวนี้ เราก็คิดว่า ไม่ต้องทำนะครับเนื่องจากว่าต้องการให้มันเงาไว้คงเดิม นะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัว น็อตนะครับน็อตกับแหนบสะพานไกตัวปลดปุ่มแมกกาซีน นะครับมันรวมอยู่ตรงนี้ทำอยู่ 3-4 หน้าที่อยู่ตรงนี้ฮะ ปัญหาคือมันไม่ออก
ต้องละมุนกับมันด้วยใช่ไหม
ตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า เคยหักคามือมาแล้วนะฮะ ต้องละมุนละม่อม ต้องใช้แรงเยอะครับสำหรับตัวนี้ ไม่ออกเลยนะครับต้องใช้ ประแจ นะครับเราต้องหาประแจ
โอเค ออกชิ้นนี้เสร็จก็จบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
นะขออนุญาตจบคลิปเท่านี้นะคะ